สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวกันที่ปางอุ๋ง อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับผมก่อนไปเที่ยวกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ไปกันเลยครับผม ปางอุ๋งเป็นทะเลสาบขนาดใหญ่นะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถกางเต็นท์แล้วก็แบบล่องเรือล่องแพได้นะครับ ค่ากางเต็นท์ก็อยู่ประมาณ400 บาทต่อคืนนะครับ ส่วนล่องแพก็อยู่ประมาณ 300 บาทต่อคืนครับผม ลักษณะแพนะครับผม แล้วก็จะมีลักษณะของต้นพับหรือว่าต้นแพนะครับโอบล้อม เราสามารถมาเที่ยวนั่งแพชมบรรยากาศรอบๆได้ครับ อันนี้ผมก็มานั่งนะครับ ประมาณ 300 บาทต่อคนนะครับ แพหนึ่งนั่งได้ไม่เกิน 2 คนครับผม ครับผมหลังจากนั้นเราก็จะพามาชมอุทยานแห่งชาติถ้ำปลาน้ำตกผาเสื่อนะครับผมอุทยานนี้มีน้ำไหลออกมาจากใต้ถ้ำนะครับ โดยมีปลาฝูงปลาขนาดใหญ่นะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่รู้ปลาอะไรบ้างผมก็จำไม่ได้
ต้องเป็นข้างในมากกว่า
เนี่ยครับ ลักษณะของปลาจะเป็นฝูงเลยนะครับ ตัวใหญ่มากเขาเชื่อกันว่าถ้ำนี้นะครับ บริเวณถ้ำนี้ศักดิ์สิทธิ์มากครับ น้ำไหลออกมาโดยบริเวณรอบๆจะเป็นภูเขา แล้วก็เป็นลำธารน้ำไหลออกมาจากถ้ำนี้นะครับผม จากนั้นเราก็สามารถซื้ออาหารไปให้ปลา ได้นะครับ ประมาณ 20 บาทนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ 20 บาท นี่ครับ อันนี้คือเราก็มาต่อกันที่น้ำตกผาเสือนะครับ เป็นอุทยานของชาติที่ต่อกันจากถ้ำปลานะครับผม แต่ว่าน้ำตอนนี้น้ำยังแห้งอยู่ ครับผมที่สุดท้ายสำหรับวันนี้ก็คือเราจะไปที่ภูโคลนนะครับ เป็นโคลนจากธรรมชาติ แล้วก็เป็นน้ำแร่จากธรรมชาติ เราสามารถ แช่เท้าหรือว่าพอกตัวพอกหน้าได้นะครับ วันนี้ผมปวดเท้ามากเลย เขาบอกว่าสามารถขจัดอนุมูลอิสระออกจากร่างกายได้ครับ ราคาก็จะขึ้นอยู่กับคอร์สที่เราเลือกนะครับ มีตั้งแต่500 ขึ้นไปนะครับ ถ้าเราจะเลือกคอร์สไหนเราก็เลือกได้ ระหว่างแช่เท้าหรือว่าจะพอกหน้า หรือว่าจะพอกตัวอะไรอย่างเงี้ยครับผม บริเวณนี้จะเป็นบ่อน้ำแร่นะครับสำหรับแช่เท้า หายเหนื่อยมากครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอเอาไว้เท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าเราจะพาไปเที่ยวไปกินหรือว่าไปทำบุญที่ไหนครับผม ขอบคุณครับ